Our first fighter from the blue corner,
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับ
twenty-nine years of age, standing one hundred eighty-three centimeters tall,
วันนี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับไปซัดกันแหลกกันเลย
with a fight record of thirty fights, twenty-six wins, representing France. Please put your hands together for Gomis Noel.
คู่แรกครับชกกันพิกัด หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม ไปดูนักมวยอันตรายจากฝรั่งเศสครับ
นักมวยจากประเทศฝรั่งเศสครับคนนี้ ชกมาแล้ว สามสิบ ไฟท์ชนะยี่สิบ
โกมิสโนเอล
สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ
วัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ในทีมของหนุ่มพรเทพครับ โกมิสโนเอล
นักมวยจากประเทศฝรั่งเศสครับนี่คือโกมิสโนเอลและคู่ชกของเขาครับมุมแดงจากศรีสะเกษประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรชกมาแล้ว หกสิบ ไฟท์ชนะ สี่สิบแปด ขอเสียงปรบมือต้อนรับสมิงเดชชิโนมวยไทย from Thailand From Sisaket Province, Thailand, twenty-one years of age,
นี่คือชมหน้าของสมิง เดชซีโน่มวยไทยครับ
sixty fights to his record. This is Samingdej Sino Muay Thai.
ถิ่นทุเรียนภูเขาไฟครับเมืองศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบเก้า ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แม่ต้องขย่งอีกแล้วละครับนักมวยไทย เอาละครับคู่แรกเปิดหัวครับ หน้าที่ของเปาปูครับสุรชาติ โอ้โหสับขาก่อนเลยครับเอาครับ ขาดวลชวนแรกครับวัดพลังต้นขากันหน่อยครับ ยางไทยเสริมใหญ่เหล็กมา ไม่ธรรมดาใช่แล้วครับโนเอล มีลูกพลิกลูกกระตกด้วยครับฝรั่งเศสรายนี้ โอ้ยหันต้นขาครับโอ้ย มาเตะเป็นด้วยครับเอาละแข้งเตะนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับโกมิสโนเอลครับรายนี้ เปิดเกมบุกใส่เต็มที่เลยครับ
<laughs> และดูทรงผมแกผูกจุกซะน่ารักเลยครับ
ต่อยหมัดต่อยขาเตะขาครับ
โอ้โหมาดุเลยครับ อ่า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  ยางหน้ายางหน้ายางหน้า สมิงเดช เสือจะเป็นแมวแล้ว เสือจะเป็นแมวแล้วโดนแบบนี้
โอ้ไม่กลัวครับวันนี้ครับโกมิสโนเอลครับโอ้โห้
โอ ยนั่นแหละครับเสือจะเป็นแมวเสือจะเป็นแมวครับ
เอาขยโยกขยเยครับ โอ้สมาธิไม่มีนะครับสมิงเดชสมาธิไม่มีนะครับโกมิสโนเอลเดินเข้าไป
แม่อาการไม่ดีครับอาการไม่ดีครับ
อ้าวโอ้เจอซ้ายครับเจอซ้าย ไปแล้วครับโอ
คว่ำแล้วครับโอ้
ยคารวะฮ่องเต้ครับ
้ค่อยๆวูบลงไปครับ โอ
อันนี้ไม่ได้แพ้นะค้รับ
ไอ้นี่ไม่ <laughs> ดีใจครับโอ้ยไม่ไหวครับ ลาแล้วแก้วตาครับซัดกันแหลกครับแม่
โอ้โหเจอหมัดนี้ค่อยๆทิ้งตัวลงไปเลยครับสมิงเดช
แค่ยกแรก แหลกไปแล้วครับโอ้โหมาดุจริงๆครับ แม่ดูจุกแกน่ารักจริงๆ พี่หมอคณิตงานหนักเลยครับ โอ้
ชมภาพช้ากันอีกครั้งครับ
โห
นี่ครับแม่เจาะจนพะวงเลยครับขโยกขยเยกแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวดูโดนหมัดนะครับค่อยๆวูบลงไปนะครับนี่ซ้ายตบนี่เมาแล้วครับตบอีกทีนึงครับแล้วคว่ำลงไปเลยครับแม่เป่าปูคว้าไม่ทัน
ดูกันในมุมนะครับ
นี่ครับหัวมันจะทิ่มแล้วครับแล้วฮุกซ้ายอีกทีนึงครับ หมัดแรกเมาครับหมัดสองฮุกด้วยซ้ายคว่ำไปเลยครับเมาตั้งแต่หมัดแรกครับดูครับ แล้วค่อยๆขมำลงไปครับโอ้โห หัวทิ่มพื้นเวทีครับ ดูลีลาครับนี่ครับแม่สะใจครับ
And please give it up for our winner by way of knockout in round number one, the
ยกแรกเท่านั้นครับโกมิสโนเอลครับเก็บสมิงเดชซีโน่มวยไทยไปได้